มันเป็นจุดหนึ่งที่วันนี้เรากำลัง จะก้าวไปอีก มิติหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ละครั้งที่พระเจ้าเรียกเราเนี่ย มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ บางครั้งมันต้องมีการตัดสินใจ บางครั้งมันต้องมีการเลือก ทุกๆครั้งเนี่ยในสำหรับชีวิตของผมเนี่ยนะ ประสบการณ์แต่ละครั้งเนี่ยผมถูกพระเจ้าขยับที่เนี่ยขยับจากออกจากที่เดิมในหลายครั้งมากเลย เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นคือบางครั้งมันต้องอาศัยการตัดสินใจ ทุกครั้งที่เราได้ตัดสินใจอ่ะมันมีการสูญเสีย มันคำว่าสูญเสียไม่ได้หมายว่าสูญเสีย อะไรที่มันแบบ ใหญ่โตมากมายเสมอไปบางทีก็สูญเสียสิ่งเล็กน้อยสูญเสียเพื่อนฝูงมิตรสหายความเคยชินความคุ้นเคยอย่างเงี้ยดังนั้น <coughs> พระเจ้าอ่ะ ก็ ให้เราได้เรียนรู้ว่าในการขยับเหมือนการเปลี่ยนงานบางทีก็ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานคนเก่าเนาะ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงสังคมใหม่อะไรเงี้ยครับ พระเจ้าเนี่ย ให้เราได้รู้ให้เราได้มีประสบการณ์ว่าการเคลื่อนแต่ละครั้งของพระเจ้าเนี่ย บางครั้งมันต้องมีการแลกการจ่ายราคา มีสิ่งที่ มันจะต้องสละ นะครับ โดยเฉพาะการเดินตามการทรงเรียกของพระเจ้าที่พระเจ้าเรียกเราอ่ะเหมือนสาวกก็ต้องสละทุกอย่าง นะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเหมือนสาวก คือในสมัยนั้นอ่ะมัน คนแบบนั้นก็คือคนที่ถูกเรียกเป็นแบบ แนวหน้าจริงๆเลยนะครับแต่ว่าการที่พระเจ้าเรียกเราแต่ละคนไม่ได้หมายว่าเราจะต้องเป็นเหมือนกันนะ มันไม่ได้หมายว่าเราต้องเป็นทัพหน้าเหมือนกันเป็นทหารราบเหมือนกันไม่ใช่บางทีพระเจ้าก็เรียกให้เป็นกองเสบียงเป็นทหารแพทย์ไม่ต้องออกไปรบแล้วคอยรักษาทหารบาดเจ็บบางทีพระเจ้าก็เรียกเราให้เป็น หน่วยเสนาธิการอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าพระเจ้าเรียกให้เราอยู่ในบริบทไหน แต่คนที่บ้าระห่ำหน่อยไม่กลัวตายมันก็จะไปอยู่หน้าๆนั่นแหละ <laughs> เอาจริงๆแต่แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนกลัว บางคนกลัว
อยู่หน้าสุดเลย
บางคนกลัวว่าเฮ้ยกลัวว่าจะต้
ใครจะได้เป็นเสนา
องเจออย่างงู้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยจะต้องตายจะต้องอะไรเงี้ยไม่ต้อง
เผามัน
กลัวหรอกพระเจ้าเข้าใจเราและพระเจ้ารู้ว่าเราเหมาะกับอะไร ดังนั้นอย่างที่พระลักษณะของพระเจ้าอย่างหนึ่งคือพระเจ้าจะไม่แบบขู่บังคับอ่ะ ไอ้คนที่ยอมตายเปโตรยากอบยอนเปาโลพวกเนี้ย คือหัวใจมันได้ แล้วเขาไม่ฝืนใจนะ แต่คนกลัวตายพระเจ้าไม่เอาไปเผชิญความตายหรอก <laughs> คนกลัวตายอยู่หลังๆอ่ะเดินตามดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็มีบริบทของเขาในการทรงเรียก มันเป็นภาพเหมือนกองทัพของพระเจ้านั่นแหละ ว่าพระเจ้าจะให้เราอยู่จุดไหน แต่ทุกส่วนน่ะก็สำคัญ ดังนั้นการเป็นทหารของพระเจ้ามันก็จำเป็นต้อง ต้องมีการเปลี่ยนแปลง การเลือกเดินในอาณาจักรพระเจ้าเหมือนกันบางทีมันก็จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง วันที่ผมได้เดินกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็สละ หลายสิ่งหลายอย่างสละ มิตรสหาย
อืม
สละ ความมั่นคงทางการเงิน สละ เขาเรียกว่าโอกาสหลายๆอย่างความสะดวกสบาย
อืม
เผชิญกับความเสี่ยง ความ เจ็บปวด แต่ว่ารู้ไหมรู้ แต่ว่ายินดี ที่จะ ก้าวไปข้างหน้า แล้ววันนั้นอ่ะ <coughs> เพลงเนี้ยมันก็พระเจ้าก็สำแดงขึ้นมาเลยแบบ เมโลดี้มาเลยเนื้อมาเลยอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีหลายอย่างที่พระเจ้าก็สำแดงมันก็เลยแต่ละช่วงเวลาในชีวิตของผมเนี่ยการแต่งเพลงเนี่ยมันเป็นจังหวะของชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเลย และพระเจ้าจะให้ ล่าสุดก็คือเพลงนี้แหละที่ พี่เอเคยฟังเนาะ ทางที่เราต้องเลือกเดินมันก็ต้องจ่ายราคา เราแต่ละคนต้องจ่ายหมด แต่สิ่งที่เราจะได้รับมันยิ่งใหญ่กว่า พระวิญญาณของพระเจ้า โปรดเตรียมเราทั้งหลาย เตรียมใจเรา เตรียมชีวิตของเรา ที่เราจะก้าวไปข้างหน้า เพื่อจะเดินบนทางของพระองค์ เดินบนทางเดียวกับพระเยซู ทางที่ เต็มไปด้วยการเจิมพระสิริ เต็มไปด้วยชัยชนะ แต่แน่นอนบนทางนั้น <coughs> ก็จะต้องเจอการข่มเหงด้วยเช่นเดียวกัน เรารู้ว่า ทางแคบ อาจจะเดินไม่ได้สบาย แต่มันถึงปลายทาง พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางแคบ พระองค์เป็นประตูแคบ และบนทางนั้น คนเดินก็น้อย แต่เราเลือกที่จะเดินบนทางนี้ ทางที่สบาย ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ชื่อเสียงและเกียรติมากมาย ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เพื่อนฝูงและมีสหาย รายล้อมข้างกายเรื่อยมาทางที่สบาย เส้นทางที่สบาย ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ชื่อเสียงและเกียรติมากมาย ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เพื่อนฝูงและมีสหาย รายล้อมข้างกายเรื่อยมา เมื่อเสียงพระองค์ทรงตรัสน้ำตา ลินไหลออกมาหัวใจ ข้าสั่นสะท้านสะเทือน ข้าเลือกตามพระองค์ สละความมั่นคง ที่โลกนี้เห็นว่ายิ่งใหญ่ เดินก้าวไป สละชีวิตของตน แบกกางเขนเดินตามพระเยซู แม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจ เดินตามพระองค์ เส้นทางที่สบาย เส้นทางที่สบายที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ชื่อเสียงและเกียรติมากมายใช้ชีวิตอย่างสุขสบายใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เพื่อนฝูงและมิตรสหาย รายล้อมข้างกายเลื่อยมา เมื่อเสียงพระองค์ทรงตรัสน้ำตา ลินไหลออกมาหัวใจ ข้าสั่นสะท้านสะเทือนข้าเลือกตามพระองค์สละความมั่นคง ที่โลกนี้เห็นว่ายิ่งใหญ่ เดินก้าวไป สละชีวิตของตนแบกกางเขนเดินตามพระเยซู แม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจ ข้าเลือกตามพระองค์ข้าเลือกตามพระองค์ สละความมั่นคง ที่โลกนี้เห็นว่ายิ่งใหญ่ เดินก้าวไป สละชีวิตของตนแบกกางเขนเดินตามพระเยซู แม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจแม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจแม้จะไม่เหลือสิ่งใด แต่จะขอวางใจ เดินตามพระองค์ คือขอเดินตามพระองค์ ขอเชื่อฟังพระองค์องค์จอมราชาพระเจ้า ที่หนึ่งในหัวใจของข้า ชีวิตของข้าเป็นของพระองค์ ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ คือมอบทุกสิ่งแด่พระองค์ทั้งหมดทั้งลมหายใจ ทุกสิ่งที่มี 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 ใช่แล้วพระเจ้าเราขอวางชีวิตไว้ที่พระองค์ ไม่ใช่ชีวิตของเราแต่เป็นชีวิตที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรา เพราะชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ตายแล้ว แต่ชีวิตที่ข้าพระองค์มี มันคือชีวิตของพระองค์ ชีวิตฉันขอวาง อยู่แทบเท้าเมื่อนมัส การ จะสาธุการ ด้วยเสียงชื่นบาน เป็นนิจ ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน ใจของฉัน ต้องการพระองค์ อยากร้องเพลงชม พระพักตร์พระองค์เสมอ ตลอดวันคืนที่ฉันเฝ้ารอ อยากจะชมพระบารมีรุ่งเรืองพระเจ้าพระองค์ยิ่งใหญ่ อยากนมัส การเรื่อยไป ปากของฉันต้องการร้องเพลงเยินยอพระเกียรติแด่พระเยซู ผู้เดียว แด่พระเยซูผู้เดียว วางชีวิตของเราไว้ที่พระองค์ ชีวิตฉันขอวาง อยู่แทบเท้าเมื่อนมัสการ จะสาธุการด้วยเสียงชื่นบาน เป็นนิจ ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน ใจของฉันต้องการพระองค์ จะร้องเพลงชมพระพักตร์พระองค์ เสมอ ตลอดวันคืนที่ฉันเฝ้ารอ อยากจะ ชมพระบารมีล้นเหลือพระเจ้าพระองค์ ยิ่งใหญ่ อยากนมัสการเรื่อยไป ปากของฉันต้องการร้องเพลงเยินยอพระเกียรติแด่พระเยซู ผู้เดียว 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 แด่พระเยซูผู้เดียวที่ข้าจะมอบถวายชีวิต มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ จึงลมหายใจทั้งหมด อนาคตที่มี ให้พระองค์ได้ลิขิตและกำหนด พระเจ้า รักพระองค์ พระเยซู คือรักพระองค์ ตลอดวันคืนที่ฉันเฝ้ารอ อยากจะชมพระบารมีรุ่งเรือง พระเจ้าพระองค์ยิ่งใหญ่ อยากนมัส การเรื่อยไป ปากของฉันต้องการร้องเพลงเยินยอพระเกียรติแด่พระเยซู ผู้ดีพระเจ้า พระเจ้าพระองค์ยิ่งใหญ่ อยากนมัส การเรื่อยไป ปากของฉันต้องการร้องเพลงเดินยอพระเกียรติแด่พระเยซู ผู้เดียว แด่พระเยซูผู้เดียวชีวิตของเราเป็นของพระองค์ผู้เดียว แด่พระเยซู ผู้เดียว แด่พระเยซู ผู้เดียว โอ้ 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 มอบแด่พระองค์ มอบแด่พระองค์ ชีวิตของเรามอบให้กับพระองค์ อนาคตของเรามอบให้กับพระองค์ ทุกสิ่งที่เรามีและครอบครองเป็นของพระองค์ ทุกสิ่งถูกสร้างมา โดยพระองค์ และก็เพื่อพระองค์ เพราะพระองค์คือจอมเจ้านายของเรา ไม่ขอยึดสิ่งใดไว้ แต่ขอยึด ความรักมั่นคงของพระองค์ เอรามาโครามาดายรามาโดรามาคนาลียโร เอ รามาทุรามาจิตามาโคราเลียโรมา กันได เอ รามกานานาการายโรรามกานามาการา เอ รามโครามกานานาการามการายโรโม เอ
เยซูเยซูชาราดาบาดาดาดาบา
เย ซู
บาบา
เยซู
ชาราตาเรดาบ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 า โอ้ชาราบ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 า
ครอบครองเราพระวิญญาณ ครอบครองสี่ห้องหัวใจของเรา ครอบครองสี่ห้องหัวใจของเราพระเยซู อย่างรากลงไปในความรักมั่นคง อย่างรากลงไปด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ความรักและพระคุณของพระองค์ อย่างลงไปในใจของข้าพระองค์ที่นี่อย่างลงไปในใจของข้าพระองค์ที่นี่ อย่างรากลงในความรักและพระคุณของพระองค์ ให้ชีวิตข้าพระองค์เต็มเปี่ยมด้วยความรักและพระคุณของพระเจ้า โอ้ยังลากลงไปในชีวิตในความรักมั่นคงถอนรากถอนโคนสิ่งเก่า ถอนรากถอนโคนสิ่งเก่า ยังลากลงไป ยังลากลงไป
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชารามาชาคายามาชารามา ชีรามาชาคารามาชาคา โอ้เยซู
ชนะโรมาคารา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 มาคานายโรมาคานาบาคุรามาคารา อิการามาคุรามาคานาบาคุรามาคานามาคุรามาเคลา
โอชาราชาเรชาราบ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 าชาราบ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 า ฮาเลลูยา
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 พระเจ้า ถึงฤดูกาลของพระองค์ เป็นฤดูกาลแห่งการเติบโตขึ้น เป็นฤดูกาลแห่งการหยั่งรากลงไป เป็นฤดูกาลที่เราจะก่อร่างขึ้น ในหนทางใหม่ของพระองค์ พระเจ้าให้สิ่งเก่าได้ตายไปพร้อมกับพระองค์ ให้สิ่งเก่าๆอำนาจเก่าๆ ทุกสิ่งที่ผูกมัดเราให้มันตายไปพร้อมกับพระองค์
Amen.
พี่น้องเราใช้เวลาอธิษฐานด้วยกันว่าให้สิ่งเก่า ตายไปพร้อมกับพระเยซูบนกางเขนให้สิ่งเก่าตายไปจากชีวิตของเรา ให้สิ่งเก่าเนื้อหนังความคิดแผนการ คำสาปแช่งคำกล่าวโทษ ระบบความเชื่อเก่าๆตายไปพร้อมกับพระองค์ พระเจ้าให้สิ่งเก่าตายพร้อมกับพระองค์ โซ่ตรวนสิ่งเก่าที่ถ่วงรั้งเรา ขอพระเจ้าทำลายสิ่งเก่าขุดรากฐานเก่าทำลายตอเก่าเผาตอเก่า ให้มันจบไปพร้อมกับพระองค์ ทุกอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง ในนามของพระเยซู เราขอไฟของพระเจ้าเผาผลาญสิ่งเก่า ไฟของพระเจ้า เผาผลาญสิ่งเก่า พระโลหิตของพระเยซูทำลายทุกสิ่ง ที่เป็นสิ่งเก่า เพื่อเราจะรับการสร้างใหม่โดยพระองค์ เพื่อจะรับการสร้างใหม่โดยพระองค์ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์จะเริ่มสิ่งใหม่
Amen.
ผมได้เห็นภาพของพื้นดินที่มันแห้งมากแล้วก็แตกระแหง มันแห้งจน รอยแตกนั้นลึก และผมก็เห็นภาพเมล็ดถูกหว่านลงมาจากสวรรค์
Amen.
และในขณะที่เมล็ดถูกหว่านลงมาผมได้เห็นน้ำฝนลงมา และเปลี่ยนสภาพดินนั้นจากดินที่แห้งแล้งกลายเป็นดินที่เต็มไปด้วยน้ำ
Yes.
กลายเป็นดินแห่งความชุ่มฉ่ำ
Oh, Jesus.
พระเจ้าบอกว่าหมดฤดูกาลแห่งความแห้งแล้ง
Hallelujah.
หมดฤดูกาลแห่งความแห้งแล้ง
Amen.
หมดฤดูกาลแห่งการไม่เกิดผล หมดฤดูกาลแห่งการขาดชีวิต พระเจ้าลูกขอประกาศว่าตั้งแต่นี้ไปคือฤดูกาลแห่งน้ำฝนคือฤดูกาลแห่งความอุดมสมบูรณ์ คือฤดูกาลแห่งการเติบโต การหยั่งรากฤดูกาลแห่งชีวิตที่เมล็ดได้ถูกหว่านลงไปนั้นจะหยั่งรากและก่อขึ้นเป็นต้นกล้า พระเจ้า หมดฤดูกาลเก่าแล้ว
ฮาเลลูยา
หมดฤดูกาลเก่าแล้ว ฤดูกาลใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว
เอ
ฤดูแห่งความชื่นฉ่ำ
บ
ฤดูแห่งน้ำฝน น้ำแห่งชีวิต
บาลาลา
ที่จะรดชีวิตของเราทั้งหลาย
ฮาเลลูยา ลูกขอรับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ฮาเลลู ยา
โอ้
พระเจ้าดินพร้อมแล้ว ดินมีความชุ่มฉ่ำ ดินมีน้ำ เมล็ดก็พร้อมแล้วที่จะหยั่งรากลงไป เมล็ดก็พร้อมแล้ว ที่จะยอมให้เปลือกเมล็ดเปื่อย เพื่อรากนั้น จะหยั่งลงไปในดินและเกิดเป็นต้นกล้า ต้นกล้าที่เป็นลักษณะใหม่ ที่แตกต่างกับลักษณะต้นเก่า ที่ให้เมล็ดนั้น สิ่งใหม่ไม่เหมือนสิ่งเก่าอีกต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ จะไม่เหมือนสิ่งเก่าอีกต่อไป
เอเมน
เพราะสิ่งเก่ารูปร่างของต้นไม้เก่าที่ให้เมล็ดนั้น ได้ตายไปพร้อมกับเปลือกของเมล็ดแล้ว
โอ
ต้นกล้าที่แทงขึ้นมาใหม่
้ โอ
เป็นต้นกล้าที่เต็มไปด้วยลักษณะใหม่
้ เอเมน
ที่พระเจ้าให้เกิดขึ้น
โอ้
พระเจ้าลูกเชื่อในสิ่งนี้ ขอบคุณพระวิญญาณ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า เอเมน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซู